เอ่อสวัสดีครับ เอามื้อนี้อ่าโลแอดพามาเมืองสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งเนาะ อ่าตรงนี้เขาเรียกว่า นี่นี่นี่ อนุสรณ์สถาน แห่งความสงบภูพานน้อยนี่ อยู่ไสวะเต อ่าอยู่เขตอำเภอนาแก่ครับ อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมครับ เดี๋ยวพามาเมืองอนุสรณ์ สถานแห่งความสงบมีอย่างแน่ครับพี่น้องเดี๋ยวตามไปดูเดี๋ยวท่านเมือง นู่นนู่นนี่นี่ป้ายเบอร์มยังมีนู่นอีกนะครับนะเดี๋ยวตามไปดู นี่ อนุสรณ์สถานแห่งความสงบนี่ นี่ครับ เดี๋ยวเอาไปเมืองขอความ ที่เพิ่นบันทึกไว้ นี่ อนุสรณ์สถานแห่งความสงบบริเวณพื้นที่เทือกเขาภูพาน ในอดีตประชาชนเคยมีปัญหาความขัดแย้งทางความคิด และอุดมการณ์เกิดการต่อสู้ระหว่างคนไทยด้วยกันเอง เป็นเวลานาน ด้วยเดชะพระบารมีแห่งองค์พระประมุขของ ชาติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จเปิดโรงเรียนร่มเกล้าที่บ้านหนองแคน ตำบลดงหลวง อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม รวมทั้งได้เสด็จเยี่ยมหน่วยทหารณฐานปฏิบัติการภูพานน้อยเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ณ สถานที่แห่งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทาน พระบรมราโชบายให้คนไทยรู้จัก การให้อภัย ปรองดอง อลุ่มอร่วยซึ่งกันและกันได้พระราชทานแนวทางใหม่ ในการปฏิบัติ การทางจิตวิทยา ช่วยเหลือประชาชนเป็นครั้งแรกทำให้เจ้าหน้าที่และพลเจ้าหน้าที่พลเรือนตำรวจและทหารน้อมนำมาเป็นแนวทางปฏิบัติ ส่งผลให้พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบังเกิดความสงบร่มเย็นภายใต้พระบารมีแห่งพระองค์ต่อเนื่องมาตราบเท่าปัจจุบัน เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านไว้ตลอดไปเพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนใจคนไทยให้รู้จักสามัคคี ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าจึงพร้อมใจกันสร้าง อนุสรณ์สถานแห่งความสงบแห่งนี้ น้อมเกล้าถวายความจงรักภักดี พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกรอบ วันห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กองทัพภาคที่สองและกองอำนวยการรักษาความภายในภาคสองนี่ครับ ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ อยู่ในความดูแลของอบต.อุ่มเม่า อำเภอนาแกจังหวัดนครพนม ใช้เป็นสถานที่ เข้าค่ายลูกเสือ เข้าค่ายกิจกรรมต่างๆ ของนักเรียน ทั่วไปและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ การบำรุงดูแลรักษา ตลอดจน ความ สวยงามของบนเทือกเขาภูพานแห่งนี้ ท่านผู้ใด ถ้าผ่านเส้นทางจาก อำเภอนาแกไปอำเภอดงหลวงก็จะผ่านจุดนี้
นี่ครับลาน อันนี้ก็จะเป็นค่ายลูกเสือนะครับผมคือว่าไง
ถือว่า เป็นสถานที่สำคัญ ของพี่น้องชาวอำเภอนาแกแห่งหนึ่ง เชิญชวนนะครับ ใครอยากไปเที่ยวก็ไปเที่ยวได้นะครับ